สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผมใหม่นี่อันนี้ตัวนี้ใกล้เป็นเสื้อตัวเก่งของผมฮะบางคนอาจจะงงว่าทำไมผมใส่เสื้อเดียวกับเมื่อคืนนะครับคำตอบคือ ถูกต้องฮะคุณคิดถูกแล้วผมยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผมตื่นมาก็ทำงานเลยนะแปรงล้างหน้าแปรงฟันทำงานเลยครับผมมาเปิดเกมที่เรารักครับพบกับ ขุมทรัพย์สกินเริ่มต้นห้าคูปองครับผมแล้วก็พิเศษสุดนะเลือกหนึ่ง skin เพียงแปดสิบเก้าระหว่างไบรท์กับโตโร่นะแล้วก็พร้อมสะสมช็อกโกลงช็อกโกแลตอะไรปล่อยมันไปฮะแล้วก็ผมมาไปไล่ดูทุก ไอ ดี ของตัวเองและทั้งสาม ไอ ดี สรุปว่ามี skin เซตนี้หมดแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังกระเสือกกระสนนะไปเอา ไอ ดี ของน้องที่ออฟฟิศมารีวิวให้ดูนะทำให้ดูขนาดนี้นะฮะไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยเลยนะครับแต่ว่าดูรีวิวคร่าวๆแล้วไม่คุ้มครับกิจกรรมนี้ไม่ไม่ใช่ไม่คุ้มแบบมันไม่คุ้มมาก ไปโดนไอ้กล่องโอกาสที่สองที่ผมรีวิวไว้เมื่อคืนตึงมากอันนั้นคือตึงแบบพังอย่างนี้เลยนะฮะเออไปจัดกันนะอันนั้นอันนั้นดีกว่า very good อันนี้คือ มารีวิวไปอย่างนั้นแหละครับตามหน้าที่นะอืม มาอ่ะเดี๋ยวตัดเข้าไปดูในกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อกี้เข้า ไอ ดี ผิดนะเป็นเข้า ไอ ดี ตัวเองนะโอเค อ่ะมาถึงนะครับมันก็จะให้เลือก skin ต่างๆนานานะครับหนึ่งตัวนะ มีฮีโร่ด้วยมี skin ด้วยแต่ว่าผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้เลือก skin ครับเพราะว่า ดีกว่าครับทุกคนนะเพราะฮีโร่เดี๋ยวมันก็ใช้เหรียญทองเหรียญทองซื้อได้นะ ไม่ต้องซีเรียสแล้วมันมาแจกบ่อยด้วยนะครับ มา skin อ่าตอนนี้มีทั้งหมดอยู่เก้าสล็อตนะครับแล้วก็เปิดสี่ครั้งนะก็จะได้ skin โตโร่หรือไบรท์นะครับก็ไปโดนกันได้นะมาดูราคาครับ ราคาเนี่ยมันน่าจะมีระบุชัดเจนนะเพราะว่ามันไต่เป็นขั้นบันไดนี่อันนี้คือ สองร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อ่ะผมคิดว่าคูปองที่ผมมีเนี่ยน่าจะพอนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ว่ามันกี่คูปองนะครับแล้วก็สี่ช่องเนี่ยคำนวณให้เลยอยู่ที่ เท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามสิบ เป็นห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกหกสิบโอ้โหร้อยกว่าเลยเหรอ เพื่อเอาไอ้โตโร่กล่องแกงนะอ๋อไม่ใช่มันมันถึงแค่ ยี่สิบห้าบวกกับ เจ็ดสิบนะ ยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบ เก้าสิบห้าอ่ะโอเคตามนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้นะเอออย่ามาบวกเลขสดตอนนี้เลยมึนนะครับทำงาน มาขอไป ชิวๆก่อนนะครับว่าจะยังไงนะ แต่ผมแนะนำว่ากิจกรรมเนี้ยข้ามไปเลย ไปเอาไอ้เอสตีมที่ผมสุ่มให้ดูดีกว่า อันนั้นอะ work work แบบ work ไม่รู้จะ work ยังไงฮะ ไอ้ skin พวก AIC อ้อยอะไรเงี้ย เต็มที่ก็สองเก้าเก้านะ แล้วมันมาบ่อยด้วยในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ ชิลไปทุกคน โอเค ข้ามอันนี้บอกเลย อะไรอะไรดีผมก็ว่าดี แต่ว่าอันนี้มันห่วยก็ต้องบอกตามตรงว่าห่วยครับผม มาครั้งที่สองครับ ยังไม่ได้อีกนะ ไปครั้งที่สาม
你看经过看了一宿啊。
โอ้โห ได้ชุดแต่ง ได้ชุดแต่ง ได้เล่น ได้เล่น ครั้งที่สี่ครับผม โอเค
我还记得刚开始认识的时候，
อือหือ
天上发生
ไปครั้งที่ห้า เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดไอหีบข้างขวาครับ
现在居然一块木。
ขอเลยได้ไหม โอ้โห เป็นช็อกโกแลตนะฮะ ช็อกโกแลต ไปคูปองที่เตรียมไว้จะพอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเล่นมาถึงจุดเนี้ย ยังไงก็ต้องเอาครับผม
近半年是吗？
ร้อยสี่สิบเก้าครับ ไม่พอครับ ขาดอีกนิดหน่อยนะ โห แปลว่าเจ็ดร้อยคูปองนะ กว่าจะพอนะครับ ขอซ่อมนิดนึงฮะ อันนี้ก็คือผมก็ซัดไปเลย ไปเติมเงินมาเพิ่มนิดนึงละนะฮะ แล้วก็เรียบร้อย skin แตกแน่นอนนะจ๊ะ เพราะเหลืออีกหนึ่งอันนะครับ แล้วถามว่าทำไมต้องเอาให้ดูนะ เพราะว่าจะได้ไปแกะให้ทุกคนดูว่า เออ ในตราอัญเชิญเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ แล้วถ้าไม่เอาเราจะได้อะไรนะฮะ ก็คือ ยี่สิบ คัมภีร์นะทุกคน เดี๋ยวให้น้องมันไปเลือกเอง อันนี้เติมให้น้องฟรีๆไป โอเค แล้วก็เราก็มาเปิดครับ นี่ในตรงนี้ได้อะไรมั่ง คัมภีร์ขั้นสูงหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นโตโร่หนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดให้ครบครับผม ได้ลูกกงลูกแก้วนะ อือฮึ หมดนะครับผมทุกคน อ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปเติมอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาให้น้องมันเปิดเอง รับเองให้มันเลือกเองเลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปให้ว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องที่ออฟฟิศนะ มากดรับทั้งหมดครับผม นี่ได้เมโลดี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ได้ เออ บอกบอกตรงเลยฮะ นี่ก็คือไม่คุ้มนะ อย่าไปยุ่งครับ เออ เล่นอันไหนที่มันคุ้มแล้วค่อยเล่นครับ อันนี้ไม่ได้ต้องขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้ต้องกระเสือกกระสนไปเล่นนะครับ แต่ก็รีวิวให้ดูนะทุกคน ยังไงก็ฝากร้านเติมเกม Gor Or For ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ไอ้กล่อง ไอ้กิจกรรมโอกาสที่สองอ่ะ คือโคตรดี โคตรดีของโคตรดีนะ อยากให้ทุกคนโดนนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยาฮู